ผมทำงานเป็นคนขับรถให้กับเศรษฐีนีคนหนึ่ง เธอเป็นแม่ม่ายมาหลายปี เย็นวันหนึ่ง เธอบอกกับผมว่า เธอจะออกไปเที่ยวผับกับเพื่อน ไม่ต้องให้ผมขับรถให้เธอ แล้วก็ไม่ต้องรอเปิดประตู เพราะว่าเธอจะกลับเช้า แล้วเธอก็เอากุญแจสำรองไป ผมก็เลยมานั่งดูทีวีที่ห้องโถงใหญ่ เวลาผ่านไปประมาณเกือบตีหนึ่ง จู่ๆประตูห้องโถงก็เปิดออก ผมสะดุ้งตกใจหันไปมอง คุณนายก็เดินเข้ามา กลิ่นเหล้าคละคลุ้ง เธอเดินมานั่งที่โซฟา เธอมองหน้าผม แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า ถอดเสื้อให้ฉันเดี๋ยวนี้ ผมตะลึง ทำอะไรไม่ถูก ฉันบอกว่าถอดเสื้อให้ฉันไง ผมเอื้อมมือไปปลดกระดุมแล้วก็ถอดเสื้อออกให้เธอ ถอดกระโปรงให้ฉันด้วย ผมปลดตะขอกระโปรง แล้วก็ถอดออกให้เธอ ถอดยกทรงด้วย ผมมือไม้สั่น เหงื่อเต็มหน้า ถอดตะขอยกทรงออก ยืนตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก เธอมองหน้าผม แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะ ต่อไป ถ้าฉันเห็นเธอเอาเสื้อผ้าของฉันมาใส่อีก ฉันจะไล่เธอออก